ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
บ้านท่ากะไดเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับ A ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง เมื่อปี พ.ศ. 2555 เป็นเงิน 8,000 บาท และได้รับเงินสนับสนุนจากปปส.ในปี พ.ศ. 2558 เป็นเงิน 22,500 บาท เริ่มแรกมีคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมของกองทุนจำนวน 13 คน มีครัวเรือนสมัครเป็นสมาชิกจำนวน 30 ครัวเรือน ปัจจุบันมีครัวเรือนสมัครเป็นสมาชิกเข้าร่วมกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านท่ากะไดจำนวน 62 ครัวเรือน 186 คน คิดเป็น 100% ของครัวเรือนทั้งหมด และมีคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะไดจำนวน 15 คน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะไดมีการแบ่งบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน การเก็บรักษาเงินทุน คณะกรรมการนำฝากเงินไว้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขากะปง และนำฝากไว้ที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่ากะได ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ 19,076 บาท คณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน มีการจัดทำข้อระเบียบและข้อบังคับของแผ่นดินบ้านท่ากะไดเป็นลายลักษณ์อักษร การจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง การประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงาน และการรับรองครัวเรือนปลอดภัย โดยผ่านการจัดเวทีที่ประชุม การจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2566 และมีการนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นผลสำเร็จ การจัดกิจกรรมเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนศรัทธาเกิดจากกิจกรรมการหยอดกล่องออมความดี กิจกรรมสมทบทุนจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่ากะได ทุนปัญญาจากกิจกรรมปลูกผัก กิจกรรมจำหน่ายเสื้อกองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้านการเฝ้าระวังบ้านท่ากะไดมีการกำหนดและแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านยาเสพติดของหมู่บ้าน โดยมีหน้าที่สอดส่องดูแลสมาชิกในหมู่บ้าน มีการตั้งด่านหมู่บ้านในยามวิกาลและในเทศกาลต่างๆ เพื่อดูแลสมาชิกและตรวจสอบบุคคลภายนอกที่เข้ามาในหมู่บ้าน
ด้านการป้องกัน แก้ไข ส่งเสริมด้านกีฬา โดยการส่งเสริมเยาวชนในการแข่งขันกีฬาในระดับตำบลและอำเภอ มอบทุนแก่นักกีฬาเปตองในหมู่บ้าน ส่งเสริมการออกกำลังกาย ลานกีฬาในหมู่บ้าน สนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้านดำเนินชีวิตตามแนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้สมาชิกในครัวเรือน มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในชุมชน ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อสร้างรายได้แก่ครัวเรือน สมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะได มีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา และพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ทั้งภายในชุมชนและร่วมกับชุมชนตำบลอื่น จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน และร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานต่างๆ ผ่านกิจกรรมต้นไม้แห่งความดี ส่งเสริมหลักพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต ประพฤติอยู่ในศีลห้า การประชาคมคัดแยกครัวเรือนปลอดภัย โดยสันติวิธี
ด้านการติดตามดูแลครัวเรือน ติดตามและดูแลครัวเรือนที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน กรรมการหมู่บ้านเพื่อเป็นการดูแลและให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตในสังคม และรับทราบปัญหาเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป ส่งเสริมให้เยาวชนและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะได มีอาชีพรายได้ประกอบสัมมาชีพที่สุจริต มอบทุนแก่ครัวเรือนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่เป็นต้นแบบ มีความประพฤติดีและมีจิตใจอาสา ช่วยเหลืองานชุมชนอย่างสม่ำเสมอ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะได ได้จัดพิธีมอบธงสัญลักษณ์ ครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติดจำนวน 47 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 75.80% ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะได เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน สมาชิก และผู้ที่มีความสนใจได้ ได้แก่ วิทยากรกระบวนการด้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน วิทยากรกระบวนการด้านเศรษฐกิจพอเพียง วิทยากรกระบวนการด้านอาชีพ จากการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่ากะไดได้ส่งเสริมสนับสนุน และน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งผลให้คนในชุมชน มีความเป็นอยู่ที่ดี มีการแบ่งปัน เอื้ออารีต่อกัน รู้รักสามัคคี และร่วมแรงร่วมใจป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน เพื่อสังคมที่ดีของชาวท่ากะได
ก้าวย่างแห่งความสำเร็จ โดยพวกเรา เพื่อพวกเรา และเราจะขอเป็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สนองพระราชปณิธาน ด้วยใจที่มุ่งมั่น ทุ่มเท เป็นพระสงฆ์นิกร ที่ร่วมกันสร้างเยาวชน สร้างชาติให้พ้นภัยยาเสพติด และจะเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต
เทิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป